สวัสดีค่ะ กัญณิชชา เพ็ชรสุกค่ะ Regional Executive Business Partner ค่ะ วันนี้มาพบกับนะคะหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ABC T-Up ค่ะ ท่านอาจจะยังขายไม่เก่งนะคะ พูดไม่เก่ง แล้วเพิ่งเริ่มเข้าสู่ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะคะยังไม่มีความมั่นใจนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะได้เรียนรู้นะคะ หัวข้อนี้ ABC T-Up ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ขายไม่เก่งนะพูดไม่เก่งแต่ T-Up เก่งก็สำเร็จได้ค่ะนะคะวันนี้ ABC T-Up คืออะไรนะคะให้ทุกคนเข้าใจเอ๊ะมันเป็นคำศัพท์ที่เราไม่เคยนะคะได้ยินมาก่อนเนี่ยนะคะ ABC T-Up คือกระบวนการในการเชียร์ค่ะ เชียร์และบวกกับให้คุณค่าให้เกียรติยกย่องค่ะนะคะวันนี้เนี่ยถ้ากระบวนการ ABC T-Up เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยมันก็คือนะคะท่านเห็นไหมคะนะคะเห็นภาพ ลูกกอล์ฟไหมที่ตั้งอยู่บนตัว T นะคะกีฬาประเภทนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีตัว T เนี่ยนะคะเอาไว้สำหรับนะคะวางลูกกอล์ฟเพื่อให้โปรกอล์ฟนะคะหรือว่านักกีฬาเนี่ยนะคะสามารถที่จะตีลูกกอล์ฟได้ง่ายขึ้น สามารถ control แรงตัวเองนะคะแล้วก็นะคะให้ลูกกอล์ฟเนี่ยไปถึงเป้าหมายนะคะหรือลงหลุมเนี่ยนะคะที่เขาต้องการได้ง่ายนะคะวันนี้เนี่ยท่านจะประสบความสำเร็จกับ YuLife ได้ง่ายมากๆ ถ้าท่านท่านทำกระบวนการ ABC T-Up ค่ะอ่านะคะแล้วประโยชน์ของการ Tee Up คืออะไรนะคะก็คือนะคะวันนี้กระบวนการนี้ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเติบโตได้ง่ายขึ้นองค์กรเติบโตนะคะรวมทั้งทำให้ระบบเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ meeting นะคะหรือแม้กระทั่งการทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อที่สามนะคะสร้างบรรยากาศที่ดีนะคะในการทำธุรกิจร่วมกันค่ะนะคะรวมทั้งการสร้างเครดิตและพลังในการทำงานให้กับทุกคนค่ะ พูดง่ายๆเลยว่า ABC T-Up คือเครื่องทุ่นแรงค่ะ ให้ทุกท่านสามารถประสบความสำเร็จย่นย่อความสำเร็จให้กับท่านค่ะ แล้วก็เราจะ Tee Up อะไรหรือ Tee Up ใครบ้าง วันนี้ค่ะเราสามารถที่จะ Tee Up ได้ทุกสิ่งเลยนะนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตค่ะนะคะสิ่งที่ท่าน Tee Up ได้คือ Business Coach ของท่าน หรือผู้ประสบความสำเร็จหรือผู้นำนะคะใน YuLife นะคะที่ประสบความสำเร็จท่านสามารถ Tee Up ได้เลยนะ ข้อที่สอง Tee Up บริษัทค่ะ อาร์ เอส Group นะนะคะรวมทั้งผลิตภัณฑ์ค่ะนะคะในกลุ่ม Beyond a v i o n s นะคะที่เรานำเสนอให้กับผู้มุ่งหวังเนี่ยสินค้าที่อยู่ในตลาดในการทำธุรกิจของเรา รวมทั้งโมเดลการทำธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็น YuLife Affiliate นะคะหรือว่า YuLife Platform นะรวมทั้งระบบ The Owner ของเราค่ะนะคะแล้วก็ฟังก์ชันบรรยากาศนะคะสิ่งที่เรา Tee Up เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้มุ่งหวังนะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขามีความรู้สึกร่วมมีความรู้สึกนะคะมั่นใจ เปิดใจนะคะกับสิ่งที่เขาได้พบได้เห็นได้รับรู้ได้รับฟังหรือว่าได้ข้อมูล แต่นะคะไฮไลท์เลยนะว่าทุกอย่างที่เราพูดทุกอย่างที่นะคะเราทำการ tee up ไปเนี่ยนะคะต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงค่ะนะคะคนคนนั้น Business Coach ของเราเป็นยังไงอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ผู้นำท่านนี้ประสบความสำเร็จยังไงอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะแล้วก็อะไรหรอที่เรียกว่า ABC T-Up นะคะ A คืออะไร B คืออะไร C คืออะไร A A คือ advisor ค่ะนะคะที่ปรึกษาคือผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะคือ business coach วิทยากรรวมทั้งหนังสือไฟล์เสียงต่างๆนะคะ meeting room นะคะการ learning ทั้งออนไลน์ on site นะคะงานฟังก์ชันนะคะบอกเลยว่าทุกอย่างสามารถเป็น A ให้กับเราได้หมดรวมทั้งห้องประชุมนะคะหรือว่าพี่ๆ staff นะคะที่ดูแลพวกเรานะคะหรือแม้กระทั่งมหาร้านกาแฟเนี่ยนะคะคาเฟ่เนี่ยก็ยัง tee up ได้เลยนะนะคะนี่คือ A ให้เราได้หมดเลยนะสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเป็น A ให้เราได้หมด คือคนที่เราอยากจะ tee up หรือให้เกียรติให้คุณค่ายกย่องนะนะคะ B นะคะ B คือ bridge bridge คืออะไรคะ คือสะพานสะพานคือใคร คือตัวเรานั่นเองเราคือ B นะคะส่วน C C คือ customer ค่ะ หรือลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของเรา หรือคนที่เราอ่ะต้องการที่จะพาให้เขามารู้จักนะคะกับธุรกิจหรือสินค้าของเรานะนะคะทุกท่านรู้แล้วเนาะ A คือใคร B คืออะไรนะคะ C คือใครนะ และนะคะวันนี้เนี่ยกระบวนการ ABC T-Up มีสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวค่ะทุกคนนะคะเชื่อว่าวันนี้นะคะการที่เราจะทำอะไรออกมาได้ดี แล้วก็ราบรื่นประสบความสำเร็จ flow ดีๆเนี่ยนะคะทุกคนต้องมีการเตรียมตัวนะนะคะสิ่งที่ท่านต้องเตรียมตัวคืออะไรข้อแรกเลยเนี่ยทุกท่านต้องทำการบ้านก่อนนะนะคะรู้จักประวัติโค้ชของเราก่อนนะคะคนที่เราจะไปทำงานด้วยเนี่ยโค้ชของเราเขาประสบความสำเร็จอะไรนะคะมีที่มาที่ไปยังไงนะคะกว่าจะมาสำเร็จแบบนี้เนี่ยคุณลักษณะอะไรหรอที่เราชื่นชอบ คุณลักษณะอะไรที่โดดเด่นนะคะหรือแม้กระทั่งอาชีพก่อนที่มาเจอกับยูไลท์เนี่ยนะคะเขาทำอะไรมาก่อนยิ่งนะคะสามารถที่จะเชื่อมโยงกับอาชีพของนะคะผู้มุ่งหวังของเรายิ่งดีใหญ่เลย หรือแม้กระทั่งความเหมือนความเป็นที่มันคล้ายเคียงกันหรือว่าใกล้เคียงกันอย่างสมมติว่าอ้อเป็นแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยนะคะแล้วเกิดว่าเราพาผู้มุ่งหวังที่มีลูกมาเนี่ยนะคะแล้วมาเจออ้อเนี่ยมันจะคลิกกันง่ายมากค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยนะคะก่อนที่ทำการนัดผู้มุ่งหวังมาเนี่ยนะคะเราต้องแจ้งโค้ชเราก่อนนะนะคะเราต้องบอกโค้ชเราล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันค่ะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีโค้ชเราก็อาจจะไม่ว่างเนาะนะคะหรือว่าอาจจะติดเคสก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะเพื่อเราจะได้แบบมีการแบบเออนะคะปรับเวลากันไหมหรือว่าโค้ชจะสามารถที่จะปรับเวลาเปลี่ยนเวลาหรือว่าเลื่อนหรือว่าทำอะไรเพื่อให้มันนะคะสามารถที่จะ matching กันกับนะคะงานที่เราจะไป ผู้มุ่งหวังที่เราจะมาหรือแม้กระทั่งเรามีนัดเคสเนี่ยนะคะให้มันตรงกันนะคะเขียนโดยการเขียนส่งไลน์นะคะส่งสรุปให้เขานะคะแนะนำข้อมูลหรือว่าความสนใจของผู้มุ่งหวังนะคะคร่าวๆดังนี้ค่ะเพื่อให้โค้ชเนี่ยได้เตรียมตัวค่ะเพื่อให้โค้ชได้รู้ข้อมูลของเขาค่ะเขาจะได้แบบเขาเรียกว่าเขาจะได้ลงหมัดหมัดฮุกค่ะนะคะหมัดฮุกให้กับเราเนี่ยนะคะได้แบบโอ้โหน็อกเลยอย่างเงี้ยเออนะคะการเตรียมพร้อมโค้ชก็ต้องการนะทุกคน ข้อมูลที่เราจะต้องส่งให้โค้ชได้รู้นะคะก็คือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยเขาเป็นใครเขาทำอะไรอยู่มีอาชีพอะไรนะคะเราอะชวนเขามาด้วยเรื่องอะไรนะคะประเด็นไหนหรือพูดอะไรไปแล้วบ้างนะคะหรือเราให้ข้อมูลอะไรไปแล้วนะคะมีข้อโต้แย้งหรือความกังวลไอ้สิ่งที่เราให้ข้อมูลไปเนี่ยเขามีความกังวลนะอย่างสมมติว่าเขาเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยนะคะเขามีความกังวลว่าเอ๊ะธุรกิจเนี้ยนะคะเขาจะทำได้ไหมเพราะว่านะคะเขาต้องเลี้ยงลูกด้วยนะคะเขาต้องไปรับไปส่งลูกงานบ้านก็ต้องทำอ้าวเอาเวลาที่ไหนในการทำธุรกิจเออนี่เป็นข้อกังวลข้อสงสัยนะคะสำหรับผู้มุ่งหวังของเรานะคะเราก็จะต้องแจ้งให้โค้ชเราได้รู้ก่อนนะเพื่อเขาจะได้เตรียมข้อมูลและก็ตอบข้อโต้แย้งของนะคะผู้มุ่งหวังเราได้อย่างเขาเรียกว่าคลิกกันได้นะคะได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็อยากให้โค้ชเนี่ยนะคะเน้นประเด็นไหนย้ำประเด็นไหนนะคะเน้นความสวยงามของธุรกิจอ่าหรือว่าเน้นเรื่องของเอ่อ <clears throat> รายได้นะคะเพราะว่าเขาเข้ามาเนี่ยโหโค้ชเขาต้องการรายได้มากเลยเขาอยากรู้เรื่องแผนมากเลยโอ้โหโค้ชเนี่ยเขาเนี่ยสนใจสินค้าอยากรู้ว่ามากิมันดียังไงแล้วเนี่ยมีคนกินแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงยังไงเขาจะแบบสร้างความมั่นใจให้กับผู้มุ่งหวังของเรานะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวทำการบ้านคือให้โค้ชได้รู้ข้อมูลของผู้มุ่งหวังนะคะหรือแม้ทั้งตัวเราเนี่ยต้องรู้จักประวัติโค้ชด้วยนะเตรียมตัวให้พร้อมนะข้อที่สาม นะคะทำการเชิญ Business Coach ล่วงหน้าค่ะนัดหมายโค้ชล่วงหน้าอย่างที่บอกเพื่อให้โค้ชได้มีเวลาเตรียมตัวนะคะวันถ้าเกิดว่าโค้ชไม่เตรียมตัวเนี่ยกลายเป็นว่าอะไรคะกลายเป็นว่าอ้าวนะคะวันนั้นโค้ชแบบชิลสบาย นะคะวันนี้มาซื้อของเฉยๆเอิมนะคะไม่แบบไม่ได้เตรียมตัวเรื่องแบบภาพลักษณ์หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่เสียโอกาสมากๆนะนะคะทุกคนต้องเตรียมให้พร้อมนะนะคะคุยกับโค้ชนัดหมายเวลาให้ดีเพื่อให้เขาได้เตรียมมาเตรียมตัวมานะคะเสื้อผ้าหน้าผมเตรียมข้อมูลนะคะเพื่อจะมาพูดคุยกับ prospect ของเราข้อที่สี่ค่ะนะคะเมื่อพบกันแล้วเนี่ยมาเจอตัวกันละนะคะ T-Up Business Coach ของเราให้ผู้มุ่งหวังได้รู้จักโดยแนะนำว่า Business Coach ของของของเราเนี่ยเป็นใครเคยทำอะไรมาก่อนทำงานด้านไหนนะคะคือคือจะบอกว่า ทริคนิดนึงนะเคล็ดลับนะคะก่อนที่จะพามาเจอโค้ชเนี่ยนะคะทุกท่านต้องทำกระบวนการแนะนำนะคะ ให้โค้ชเขาเรียกว่าแนะนำประวัติของโค้ชอะนะคะให้ผู้มุ่งหวังก่อนนะนะคะเวลาแนะนำเนี่ยนะคะก็ tee up โค้ชของเราก่อนนะคะโดยการแนะนำนะคะชื่อข้อมูลนะคะคร่าวๆเนาะนะคะให้กับผู้มุ่งหวังของเรานะคะได้รับทราบนะคะได้รู้จักเนาะนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะอ้อจะแนะนำ business coach ของอ้อเนี่ยนะคะอ้อก็จะบอกว่าคุณ เอ คะ นี่ พี่ติ๊กค่ะนะคะพี่ติ๊กเป็น Business Coach ของอ้อเองที่ได้เล่าให้กับคุณ A ได้ฟังเมื่อวานนี้ อ่าอย่างเงี้ยนะคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราอย่าแนะนำเออเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า prospect หรือผู้มุ่งหวังของเราให้โค้ชเรารู้จักนะคะแต่เราจะต้องแนะนำโค้ชของเราให้กับผู้มุ่งหวังเรารู้จักนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ หน้าที่ของ B ค่ะวันนี้เรามาดูกันนะว่าหน้าที่ของ B คือหน้าที่ของเราเนี่ยระหว่างการนำเสนอเนี่ยเรามีหน้าที่อะไรนะคะต้องทำตัวเป็น B ที่ดีนะ B ที่ดีคือเห็นด้วยเท่านั้นนะคะพยักหน้านะคะพยักหน้าเห็นด้วยใช่นะคะแต่ไม่ต้องส่งเสียงนะทุกคนนะคะเวลาที่เอ่อ business coach ของเราได้พูดคุยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยนะคะหน้าที่เราเนี่ยนะคะพยักหน้านะคะยิ้มอ่านะคะอย่าเพิ่งสอดแทรกนะคะข้อมูลใดๆระหว่างที่ business coach พูดนะคะเราจะไม่เสริมเข้าไปนะคะเราจะไม่พูดสอดเข้าไปแทรกเข้าไประหว่างที่กระบวนการที่โค้ชคุยกับผู้มุ่งหวังของเรานะคะแล้วเวลานั่งเนี่ยเวลานั่งหรือยืนเนี่ยเราจะต้องนั่งหรือยืนข้างผู้มุ่งหวังเสมอนะคะเราจะไม่นั่งคู่กับโค้ชนะนะคะถ้าเกิดเรานั่งคู่กับโค้ชหรือว่ายืนคู่กับโค้ชเนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นว่าผู้มุ่งหวังเราโดนลุมนะเขาจะรู้สึกอึดอัดเขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะถ้าจะให้ดีนะเราอะนะคะปรับตัวเองนะนะถ้าเรายืนอยู่ตรงกลางปุ๊บนะคะระหว่างผู้มุ่งหวังแล้วก็ business coach ของเราเนี่ยให้เราเนี่ยปรับตัวเองไปนั่งหรือว่าไปยืนคู่กับนะคะผู้มุ่งหวังของเรานะคะเขาจะรู้สึกอบอุ่นเขาจะรู้สึกว่าเออมีเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การ tee up ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะคะจะต้องนะคะ tee up business coach นะคะให้เรียบร้อยก่อนที่โค้ชจะมาจริงๆอย่างที่บอกคือเล่าประวัติทุกอย่างคุยให้เรียบร้อยเลยว่าเขาเป็นใครประสบความสำเร็จยังไงนิสัยดีน่ารักแบบไหนเราชอบเราประทับใจอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ผู้มุ่งหวังของเราจะเจอกับโค้ชของเรานะนะคะแล้วก็การ tee up business coach บริษัทสินค้าเนี่ย เราต้อง tee up อย่างเดียวนะทุกคนพูดถึงแต่เรื่องดีๆนะคะเท่านั้นอย่า tee down เด็ดขาด tee down คืออะไรพูดถึงแต่เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีของโค้ชเรื่องไม่ดีของเอ่อผู้นำคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยธุรกิจมันไม่ดีอย่างนั้นไม่ได้นะทุกคนนะคะกระบวนการนี้จะไม่ประสบความสำเร็จแล้วธุรกิจเราเนี่ยนะคะจะกลายเป็นว่าอ้าวมันดีจริงเหรอพาฉันมาเจออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเราต้องพูดบวกๆสินค้าดีธุรกิจดีห้องประชุมห้องเรียนรู้โอ้โหมืออาชีพนะคะระบบดีนะคะธุรกิจน่าทำจังหวะเวลาดีคือดีอย่างเดียวนะคะสังเกตความที่สิ่งที่เราพูดน่ะมันดีหรือไม่ดีอยู่ที่พลังงานเรานะนะคะเราพูดเรารู้สึก happy เราพูดเราแบบเออเรายิ้มไปด้วยเนี่ยนะคะอ่ามาถูกทางละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย tee up อย่างเดียวไม่ tee down เด็ดขาดไม่ tee up เออเขาเรียกว่าไม่ใช่ค่ะไม่ T down นะคะแล้วก็ไม่แนะนำผู้มุ่งหวังให้รู้สึกว่าเขาตัวใหญ่กว่าโค้ชของเรา ให้เกียรติทุกคนให้เกียรติทุกฝ่าย หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราอะนะคะจะไม่ T up ผู้มุ่งหวังของเรา ให้ตัวโตตัวใหญ่กว่าโค้ชของเรานะคะถึงแม้ว่าแหมนะคะเขาอาจจะมีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหนเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเขามาอยู่กับ YuLife ที่ก้าวเข้าสู่ธุรกิจวันแรก หรือก้าวเข้ามาในธุรกิจเราวันแรกเขาเนี่ยนะคะก็นะคะ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะเท่ากับโค้ชของเราที่เขาทำมาก่อนประสบความสำเร็จมาก่อนนะคะมีประสบการณ์ดีๆนะคะในการที่จะพาตัวเราหรือแม้กระทั่งผู้หวังของเราประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไม่ได้ทำให้เขาแบบโหรู้สึกตัวใหญ่พราวภูมิเนี่ยนะคะโอ้โหฉันแน่ฉันเก่งฉันประสบความสำเร็จนะผู้หวังรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่นะโอ้โหนั่งกอดอกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะคะโค้ชทำงานยากแล้วนะคะโค้ชทำงานยากแล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้นะ แล้วเราจะ tee up อะไรบ้างนะคะหน้าที่เราเนี่ย tee up อะไรได้ทุกอย่างเลยอย่างที่อ้อบอกนะสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตนะ T-Up You Life T-Up The Owner โอ้โหสำคัญมากนะทุกคนนะคะต้องนะคะ T-Up ระบบนะคะที่เราเนี่ยนะคะรวมผู้นำนะคะโอ้โหนะคะรายได้นะคะรวมกันเนี่ยนะคะเป็นพันล้านแล้วนะทุกคนนะคะอยู่ใน Ecosystem ของเราเนี่ยนะคะที่ช่วยกันคิดค้นนะคะช่วยกันนะคะพัฒนาระบบนำพาทีมงานนำพาทุกคนที่ก้าวเข้าสู่ YuLife ให้ประสบความสำเร็จนะคะ Tee up ทีมโค้ชของท่าน แล้วก็ที่สำคัญค่ะสี่หุ้นส่วนนี้ขาดไม่ได้เลยคือตัวเขาตัวเขาที่สามารถประสบความสำเร็จได้เพียงแค่ทำตามระบบ The Owner System เท่านั้นเองนะแล้วก็นะคะเข้าสู่นะคะ ตัวอย่างการ Tee up ค่ะนะคะถ้าเราจะ Tee up นะคะ The Owner เราจะ Tee up ยังไงนะคะเราบอกเลยค่ะว่าโอ้โห The Owner เนี่ยนะคะเป็น Ecosystem นะคะสร้างความสำเร็จให้กับนะคะนักธุรกิจนะคะ YuLife เราสามารถมุ่งมั่นนะคะเราสร้างความมุ่งมั่นสนับสนุนพัฒนาเครื่องมือกิจกรรม แล้วก็กลยุทธ์ที่ส่งเสริมให้นักธุรกิจเนี่ยนะคะมียอดขายหลักล้านนะคะสามารถขยายฐานลูกค้าและทีมงานของตัวเองได้อย่างมั่นคงมีรายได้หกหลักได้อย่างง่ายมากๆภายในหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะคะ T-Up System ที่จะพาเขาสำเร็จนะคะ T-Up Business Coach ค่ะนะคะโค้ชเหมือน จี พี เอส ค่ะเป็น จี พี เอส นำทางสร้างความสำเร็จกับธุรกิจ YuLife นะคะแล้วก็ทำไมต้อง T-Up Coach ก็เพราะว่าโค้ชเนี่ยนะคะจะต้องทำงานร่วมกันกับทีม partner นะคะต้องร่วมมือร่วมกันนะคะสร้างความสำเร็จนะคะในการที่จะพาคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันและทุกอย่างเนี่ยจะบอกเลยว่าคนที่นะคะ เข้ามาใหม่ๆเนี่ยใครๆก็อยากทำงานกับทีมที่สำเร็จ อยากทำงานกับคนที่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะศึกษาประวัติโค้ชให้ดีนะคะ T-Up เรื่องดีๆของโค้ชนะคะแล้วโค้ชจะทำงานง่ายแล้วกระบวนการ ABC T-Up และกระบวนการปิดสมัครมันจะง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ T-Up อะไร T-Up ฟังก์ชันนะคะห้องประชุมนะคะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่า onsite ที่มาเจอกัน เพราะอะไรต้อง T-Up เพราะว่านะคะฟังก์ชันห้องประชุมนะคะการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันคือจุดนัดพบค่ะนะคะเป็นจุดนัดพบแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีร่วมกันนะคะแล้วก็ฟังก์ชันมันเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจค่ะแล้วก็ทุ่นแรงเราสร้างงานสร้างพลังทวีค่าแล้วก็จะบอกว่าทุกๆงานเนี่ยนะคะ การ meeting มันจะเป็นสะพานสู่ความสำเร็จค่ะ no meeting no business นะคะแล้วก็ no success ด้วยเออนะคะถ้าไม่มีการประชุมไม่มีการเรียนรู้ก็ไม่มีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านต้องนะคะฝึกในเรื่องของกระบวนการ Tee up ฟังก์ชันห้องการเรียนรู้ต่างๆที่ The Owner มีนะ แล้วก็ งานแคมป์ค่ะสำคัญมากอีกหนึ่งงานนะคะ บอกเลยว่านะคะงานแคมป์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เข้าไปนะคะในงานแคมป์เนี่ยจะได้เรียนรู้ทุกมิติของการทำธุรกิจเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องธุรกิจ มิติเรื่องสินค้านะคะได้เข้าใจได้มั่นใจได้เห็นภาพความสำเร็จเห็นคนสำเร็จนะคะแล้วก็วิธีการที่นะคะคนสำเร็จได้มาแบ่งปันวิธีคิดคิดยังไงทำยังไงนะคะเพื่อให้เราเนี่ยนะคะนำวิธีคิดวิธีการเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างผลลัพธ์ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายค่ะแล้วก็ย่นย่อความสำเร็จของเราให้นะคะการเรียนรู้เนี่ยนะคะจากปกติคุณจะต้องเรียนรู้สามเดือนนะถึงจะรู้หมดทุกอย่างเนี่ยนะคะแต่ว่าเราเข้างานแคมป์เนี่ยนะคะสองวันหนึ่งคืนนะคะรู้หมดทุกอย่างเลยแล้วกลับออกมานะคะลงมือทำสร้างรายได้หกหลักได้อย่างง่ายมากๆอ่ะงานแคมป์ใครจะไปงานแคมป์บ้างนะคะต้องไปนะทุกคนงานนี้สำคัญมากเลยนะคะไปยังไงปรึกษาโค้ชของท่านนะนะคะสื่อหนังสือ YouTube ของทีมนะคะแล้วก็ระบบของทีมนะคะเราจำเป็นต้อง Tee up ค่ะเพราะอะไรเพราะว่านะคะสื่อระบบเนี่ยนะคะ จะทำให้ทุกคนที่ได้อ่านได้ฟังนะคะแล้วก็มาใช้เนี่ยเราใช้เหมือนกันนะคะ สื่อระบบจะทำงานแทนเราค่ะนะคะองค์กรจะเติบโตนะคะถ้าเราไม่อยู่นะคะเราไม่อยู่แต่ระบบยังอยู่นะคะไฟล์เสียงยังอยู่นะคะฟังก์ชันต่างๆแพลตฟอร์มยังอยู่นะคะโค้ชไม่เข้านะคะคนโค้ชแบบติดธุระไม่ได้มาเนี่ยนะคะก็ทีมงานก็ยังเข้ามาอยู่ในระบบอยู่ใน ecosystem เดียวกันเนี่ยนะคะมันก็ยังสามารถที่จะ run ธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องได้อ่านะคะ Smart Pulse ค่ะ Tee Up เครื่อง Smart Pulse นะคะนี่อีกหนึ่งเครื่องมือที่บอกเลยค่ะว่าเป็นเครื่องมือมหัศจรรย์มากมีที่เราเจ้าแรกๆนะคะแล้วก็บอกเลยว่านะคะใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงในการที่จะนำเสนอสินค้าเชื่อมโยงกับสินค้ากลุ่มเสริมอาหารของเราและความงามทุกตัวเลยนะคะเป็นเครื่องมืออัจฉริยภาพนะคะ เป็นเครื่องมืออัจฉริยะทางด้านสุขภาพนะนะคะสามารถตรวจเช็คสุขภาพแบบเฉพาะเจาะจงโดยที่ไม่ต้องเจาะเลือดนะคะสามนาทีรู้ผลแล้วนะคะรู้ถึงปัญหาสุขภาพนะคะของหัวใจหลอดเลือดและสุขภาพความเครียดรวมถึงภูมิคุ้มกันด้วยสามนาทีรู้ผลได้ก่อนเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะปกป้องได้ก่อนเลยนะ แล้ววันนี้ค่ะนะคะกระบวนการ ABC T-Up สำคัญมากๆนะคะมันจะทุ่นแรงมันจะย่นย่อความสำเร็จให้กับทุกๆคนค่ะนะคะฝึกฝนนะคะประกบโค้ชนะคะมองบวกกับทุกๆเรื่องนะคะบวกกับโค้ชนะคะมองบวกกับนะคะโมเดลธุรกิจสินค้านะคะ system ต่างๆ The Owner System นะคะอ้อบอกเลยว่านะคะกระบวนการนี้เนี่ยนะคะมันสวยงามนะคะมันสวยงามเพราะว่าเราจะพูดถึงแต่สิ่งดีๆอ่ะเออนะคะเราจะชื่นชมเราจะให้เกียรติเราจะยกย่องซึ่งกันและกันเนี่ยบรรยากาศการทำธุรกิจของเรามันดีจังเลยนะคะมีแต่คนน่ารักจังเลยทำไมมีแต่คนที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะคะ T-Up ซึ่งกันและกันนะคะทุ่นแรงกันเนาะนะคะบรรยากาศในการทำธุรกิจก็ดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามาสู่ธุรกิจของเราเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จไม่ได้มีไว้ให้รั้งรอหรือร้องขอแต่มีไว้ให้เราถักทอด้วยกันหมั่นลงมือทำนะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะ ABC T-Up นะคะพูดไม่เก่งขายไม่เก่งแต่ถ้า T-Up เก่งท่านสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ